ดีค่ะ วันนี้ยายแมวจะทำน้ำจิ้มสุกี้นะคะ พริกแดงจินดาถ้วยหนึ่ง กับรากผักชีมีอยู่แค่นั้นนะ หนึ่งถ้วย หัวเทียมนะคะ เอานี่หัวเทียมนะคะ เลยครึ่งมานิดหนึ่ง
คิวข้าวกัน
เอา นี่เต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้ใส่ก่อนกับน้ำมัน เอาถ้วยมาก่อนถ้วย แกนั่นนะแก โอ้ย นี่แกว่าถ้วยหลังเปื่อน เอาน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวยายแมวปั่น เอาจีกใส่เหมือนกัน ไม่ต้องเอาน้ำกระเทียมเจียวหนึ่งถ้วย เอามีหัวเทียมดองมีอยู่สองหัวนะคะ ยายแมวก็ใส่สองหัว เอา เดี๋ยวยายแมวปั่นเลยนะคะ โอ้ กินเลย เอาได้นะคะ เอาเทใส่หม้อนะคะ เดี๋ยวยายแมวใส่ซอสมะเขือเทศถ้วยนะคะ ซอสพริกเดี๋ยวยายแมวค่อยใส่ เดี๋ยวไปตั้งไฟคั่วค่ะ
แกะขึ้น แกะไปเลย
นั่งลุยเลยยาย เอาน้ำส้มนะคะ เอา ยายแมวตั้งไฟแล้วนะคะ หอมหรอย ยายแมวใจดีปีเลยนี่ หลานว่าพอแล้ว น้ำตียายแมวใส่สองถ้วยก็มีซอสพริกซอสลูกเขือเทศกับน้ำตาลนะคะสองถ้วย อย่างอื่นถ้วยถ้วยเป้ เดี๋ยวรอเดือดนะคะ อ้าว กำลังเดือดนะคะ สีสวยมาก ว่ายตายไหม แมวไม้ไม่เดี๋ยวลืมไป นี่เปิดไฟหน่อยไว้ เดี๋ยวยายแมวเอาไปที่แม่ปอบุบนะคะ ของยายแมวจะเน้นออกหวานสักนิดนะคะหวานเค็มเปรี้ยวสามรส อ้าว อร่อยแล้วนะคะเติมซอสพริกศรีราชาลงไปถ้วยของเรา เดี๋ยวปิดท้ายเดือดให้ดีปิดท้ายด้วยงาคั่ว หวานเค็มเปรี้ยวสามรสกำลังดี หลานเจ้าว่าแต่ยังหมูกินได้เลย อยากกินนี่เจอกินกินไม่ร้อย ตีงามิ่นอื่นมั่งไอ้มั่ง โตต่ำเลยเดี๋ยว สีสวยนะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวยายแมวให้เดือดอีกแป๊บนะคะ แล้วยายแมวใส่ขวดเอาไว้ เนี่ยคั่วนะคะยายแมว ตำเบาๆพอแตกนะคะอ๋อ หอมร่อย หอมร่อยนะคะ อย่างยิดมันต้องโจรนะยายแมวว่า ว่ามากแรงอีกเรื่องไป เอาใครสนใจตักได้นะคะขวด30 30เดี๋ยวรอเย็นแล้วยายแมวใส่ขวด หอมพี่น้องเอ้ย นี่ถ้ายังหมู หลานสาวว่ากินได้แล้ว ซื้อขวดหนึ่งเป็นร้อยนู่น บันไท บันไทนรสิงห์ บางทีก็กินเปรี้ยวเปรี้ยว บางทีก็ไม่ใส่อะไรเลย แต่หลานก็ชอบซื้อบันไทนรสิงห์ ก็ว่ากินหรอย อ้าว เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มสุกี้ สูตรลักจำมา สีสวยพี่น้องเอ้ย เอา เสร็จแล้วนะคะ